เอาไหนปลาเขาอิ่มแล้วนะคะปลาเลย
มาให้อาหารปลา
เราเราดูแต่น้ำดีกว่า
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหน
อ่ะเราก็ไม่ใส่อีก บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อน
ดีจ้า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 
เดี๋ยวเอาแบบแม่
ได้ค่ะมา มานั่งกับแม่
อืมแสงมันได้จริงๆนะมุมมุมเนี้ย โคตรสวย
รองเท้าเทียมเราก็ไม่ใส่
แสงมันได้จริงๆนะมุมมุมเนี้ย
จ๋า เขาสั่งตามไอ้นี่ค่ะเขาสั่งตาม
ตามจังหวะเรือวิ่งลูกเรือวิ่งผ่าน น้ำมันก็กระเพื่อม โยนไปให้เขาโยนไปให้เขาโยนไปให้เขา
เราก็โยนอยู่นี่ไง
นี่โยนไปให้เขาเลยนี่อย่างนี้
สักพักนึงอีปั๊บปุ๊บตกน้ำ
โอ้ย
ฟ้ามาถ่ายถ่ายย้อนแสงให้หน่อยดิ ถ่ายย้อนแสงให้
ถ่ายถ่ายแล้ว
ถ่ายแบบหันหน้าหากล้องไงนุ๊ก มามา
กำลังถ่ายคลิปอยู่
เอา ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้หน่อย
อือหือโคตรสวย
มาถ่ายเป็นภาพนิ่งให้แม่ลูกหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ มันมาทำบุญ ให้อาหารปลา
อ่ะแม่ให้หนูแม่ให้หนูหมดเลยแม่ให้หนูหมดเลย เขาไม่เคยกินแบบอาหารเม็ดหรอกเขาถึงได้แบบ
กินนี่ไง อาหารคนละเจ้ากัน
สนุกยังไงคะมีความสุขไหมให้อาหารปลา
นี่ค่ะ
หรอคะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างเวลาให้อาหารปลาแล้ว
ค่ะ มันสนุก
มันสนุกแล้วมันรู้สึกได้บุญไหมคะ
ได้
เมื่อกี้หนูให้อะไรไป
ให้อาหารปลา
ให้อะไรไปขนมปังใช่ไหม
ใช่แล้วกับเม็ดค่ะ
กับเม็ดด้วย
เม็ดด้วยแล้วเป็นไงน้องปลามาเยอะไหม
มาเยอะ
หรอคะแล้วน้องปลากินปะน้องปลากินไหม
กินค่ะ
กินค่ะปกติหนูมาบ่อยไหมคะบอกสิบอกเพื่อนๆนี้ ปกติหนูมาบ่อยไหม มาบ่อยไหม
มา ไป
อาทิตย์ละครั้ง
<laughs>
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
ใช่ค่ะ บอกเพื่อนๆนี้เนี่ยมาให้อาหารปลาที่นี่ได้นะคะ
ค่ะเดียค่ะ
อืมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายมองกล้องด้วยสิบ๊ายบายเนี่ย
ย บ๊ายบายค่ะ บอกด้วยนะคะว่าอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าห้อง
กดติดตามช่องกด subscribe
พูดไม่ได้
กด subscribe
ใส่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 
กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
นะ
<laughs>